เราไปกันที่โรงพักพิมายฮะสถานีตำรวจภูธรพิมายนะครับที่นั่นท่านผู้กำกับมีแนวคิดดีมากเลยฮะคุณผู้ชมครับท่านพันตำรวจเอกณทีสุคุณาฮะคุณผู้ชมท่านผู้กำกับสภ.พิมายเนี่ยเชิญชวน เพื่อนๆนะฮะข้าราชการตำรวจนะฮะข้าราชการตำรวจในสภ.พิมายเนี่ย
ค่ะ
ร่วมกันงดดื่มเหล้าเข้าพรรษา
อ๋อ
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะฮะคุณผู้ชมครับแต่การที่จะให้เจ้าที่ตำรวจในโรงพักพิมายเนี่ยนะฮะ งดดื่มเหล้าเข้าพรรษาก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่โครงการนี้ท่านผู้กำกับท่านบอกว่าถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นการนำร่องโครงการสถานีตำรวจนำร่องลดละเลิกเหล้าเข้าพรรษา ทางโรงพักพิมายเองก็ รณรงค์ให้เจ้าที่ตำรวจจำนวนกว่า100นายเข้าร่วม แต่วิธีการลดละเลิกนั้นเนี่ยท่านผู้กำกับท่านบอกนะฮะว่าขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเจ้าที่ทุกคน ว่าจะตั้งใจลดละเลิกเหล้ากี่วัน โดยเชื่อว่าหากจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเลิกจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเลิกเหล้าไปเลยทันทีทันใดเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่หากมีการลดปริมาณลง วันละ3กระป๋อง
อา
เหลือสักวันละกระป๋องเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเลิกอย่างถาวรในอนาคตนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
สุดยอดจริงๆนะฮะ
ค่ะเลิกได้แน่นอนค่ะถ้าใจสู้เนี่ยยังไงก็เลิกได้
ต้องชื่นชม นะฮะต้องชื่นชมท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพิมายอำเภอพิมายครับพันตำรวจเอกณทีสุคุณาครับที่มีแนวคิดร่วมกับภาคประชาชนที่จะเชิญชวนข้าราชการตำรวจกว่า100นายลดละเลิกสุราในช่วงของวันเข้าพรรษา
ค่ะ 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 เดี๋ยวต้องให้คุณณัฐกฤตเชิญชวนผู้สื่อข่าวลดละเลิกบ้างด้วยนะคะ
<laughs>